ไปต่อกันที่เสมา2ลงพื้นที่มอบบ้านสานพลังชาวการศึกษาร่วมใจพัฒนาเด็กและเยาวชนขอนแก่นตามนโยบายเรียนดีมีความสุขค่ะ นายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีมอบบ้านสนับสนุนการสร้างซ่อมแซมบ้านให้กับเด็กนักเรียนตามโครงการสานพลังชาวการศึกษาเพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนจังหวัดขอนแก่นเรียนดีมีความสุขจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน We are the one ขอนแก่น Education Team ที่อำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนเด็กนักเรียนให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาเป็นหน้าที่ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดที่ต้องบูรณาการการจัดการศึกษาทุกภาคส่วนในจังหวัดในรูปแบบต่างๆเพื่อสนับสนุนและขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการไปสู่การปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพ ด้านนายสุรศักดิ์ได้กล่าวว่าในนามของกระทรวงศึกษาธิการขอให้นักเรียนที่ได้รับโอกาสในการรับทุนสร้างซ่อมแซมบ้านและทุนการศึกษาได้มีความภาคภูมิใจในตัวเองที่เป็นผู้มีคุณสมบัติเหมาะสมและได้รับคัดเลือกให้รับทุนดังกล่าวซึ่งเกิดการสนับสนุนของหน่วยงานทางการศึกษาทุกภาคส่วนในจังหวัดขอนแก่นและขอให้ผู้ได้รับทุนทุกคนได้ตระหนักถึงคุณค่าในสิ่งที่ได้รับและทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดอย่างแรกคือตั้งใจเรียนให้ดีที่สุดมีความขยันหมั่นเพียรและมีความอดทนต่ออุปสรรคต่างๆซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไปเมื่อประสบความสำเร็จเราก็จะสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องให้กับเพื่อนสุดท้ายก็คือขอให้ใช้ทุนอย่างรู้คุณค่าก่อเกิดประโยชน์ต่อตนเองครอบครัวและสถานศึกษาต่อไป